อยากจะเห็นไม่อยากจะเห็นหน้าใคร อยากจะอยู่เป็นปกติแห่งใจที่บริสุทธิ์ ในมรรคในผลขั้นสูงสุด คือเจตนาแบบนี้ เราจะไม่รับรู้ทางโลกนั้น พี่เราจะเป็นอะไรก็ตามน้องเราเป็นอะไรก็ตามวงศาคณาญาติพ่อแม่วงศาคณาญาติเป็นอะไรก็ตามคือไม่เข้าไปก้าวก่ายไป ยกไว้เป็นของกรรมสัตว์โลกนั้นกรรมเราก็อยู่ตามกรรมพ่อแม่ก็อยู่ตามกรรมพี่น้องก็อยู่ตามกรรมไม่สามารถที่ช่วยเหลือกันได้ นี่เจตนาที่จะตั้งมั่นที่จะออกจากวงศาคณาญาติเราจะไม่เป็นหนี้ในหมู่ญาติเหมือนพระพุทธเจ้าบัญญัติ ไม่งั้นก็จะเป็นหนี้ในหมู่ญาติในการเวียนว่ายตายเกิดเป็นลูกเขาบ้างเป็นน้องเขาบ้างเป็นผัวเขาบ้างเป็นเมียเขาบ้างเป็นศัตรูเขาบ้างหมุนเวียนเปลี่ยนไป พระพุทธเจ้าตรัสแล้วเราเชื่อพระตถาคตเจ้า เชื่อขนาดที่ ถึงใจ พระองค์ตรัสว่าไม่มีใครเลย ในสามแดนโลกธาตุ ทั้งกายหยาบทั้งกายละเอียดคือมนุษย์ด้วย วิญญาณด้วยเทวบุตรเทพธิดาด้วยพรหมโลกด้วยสัตว์เดรัจฉานด้วยสัตว์นรกรวมไปถึงทั้งหมดนั่นแหละ ทุกคนเป็นญาติกันทั้งหมด บางชาติในคนคนนั้นในคู่นั้นบางชาติก็เป็นผัวเป็นเมียกัน บางชาติก็เป็นพ่อเป็นแม่กันบางชาติก็เป็นลูกกันบางชาติก็เป็นไอ้พี่ป้าน้าอาเป็นน้องเป็นอะไรก็แล้วแต่หมุนเวียนเปลี่ยนไปบางชาติเกิดแย่งทรัพย์สมบัติกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรในบุคคลคู่นั้น อย่างนั้นเมื่อคำสอนของพระเจ้าออกมาในแบบฉบับนี้ ถึงใจเลยว่าไม่มีใครเลยไม่เคยเป็นญาติ ก็แสดงว่าแม่เราก็เคยเป็นน้องเรามาก่อนเป็นลูกเรามาก่อนเป็นภรรยาเรามาก่อน คือหลีกกันไม่ได้ในการเวียนว่ายตายเกิด แต่ละภพแต่ละชาติจำกันไม่ได้หมุนเวียนเปลี่ยนไป หาทางออก ไม่ยอมที่จะเป็นหนี้ในหมู่ญาติ ไม่งั้นต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดเป็นหนี้ในหมู่ญาติต่อไป ออกแบบไหนออกตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เดินตามทางที่เรียกว่ามรรคแปดศีลสมาธิปัญญา เข้าสู่สถานที่ที่ไม่เป็นหนี้ในหมู่ญาติก็คืออรหัตผล เมืองพระนิพพาน สถานที่เดียวที่จะไม่เป็นหนี้ในหมู่ญาติ ไม่เป็นหนี้ในคู่รักไม่เป็นหนี้ในลูกในหลานไม่เป็นหนี้ในวงศาคณาญาติหรือใครใดๆทั้งสิ้น นั้นเราจึงคิดที่จะตัด วงศาคณาญาติโดยที่ไม่ให้ใครรับรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน ตายหรือว่าอย่าง นี่แหละมันจึงเป็นความมหัศจรรย์เมื่อจิตมันถึงที่ถึงฐาน ปฏิบัติถึงที่สุดของจิตที่เรียกว่าฐีติจิต ที่จะเป็นปึกแผ่นแน่นหนา ปัญญา มันแอบอิง ออกมาจากสมาธิที่เรียกว่าภาวนามยปัญญาเกิด ไม่คิดที่จะวกเวียนกลับมาเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนเป็นหลงเขาต่อไป มุมานะบากบั่นที่จะเข้าสู่มหาปรินิพพานตามเสด็จพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก นี่จิตใจฮึกเหิมอาถรรพ์ ที่สุดของใจรวมอยู่ที่นั่นคือเมืองพระนิพพาน ไม่ได้อยู่ที่อื่น ตอนนี้พี่น้องวงศาคณาญาติลืม ชื่อเสียงหน้าตาลืมไปจากความทรงจำเพราะทำลายสัญญา สัญญาจำได้ไหมรู้ ที่เป็นสัญญาที่มันก้าว หรือว่ามันยาวก้าวยาวออกไปในสามแดนโลกธาตุในการเวียนว่ายตายเกิดจำในจำสิ่งนั้นบ้างได้บ้างจำคนรักได้บ้างจำไอ้พวกเจ้ากรรมนายเวรได้บ้างแล้วแต่ที่จะจำจำสารพัด ทำลายให้มันสิ้น ไม่งั้นการเวียนว่ายตายเกิด มีต่อภพต่อชาติ สถานที่ที่เป็นมหามงคลก็เป็นไปได้ยากดังที่ได้เกริ่นตั้งแต่แรก แม้เราเกิดคนอื่นก็เกิดแม้เราตายคนอื่นก็ตาย แม้เราทุกข์คนอื่นก็ทุกข์ แม้เราสุขคนอื่นก็สุขมันจะกลับกันไปหมุนเวียนเปลี่ยนไปในสถานที่เดียว พระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วว่าเข็มทิ่มแทงในแผ่นดินก็ถูกที่เกิดที่ตายก็แสดงว่าเราเกิดตายประมาณไม่ได้นับชาติไม่ได้คือนานนับชาติไม่ได้เลย การที่จะไม่เกิดอีกเข้าสู่คติที่ดี มีผู้ปรารถนาไหมนี้ส่วนน้อยมากที่สุดเลย มีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกไม่คิดที่จะมาเวียนว่ายตายเกิดในสถานที่นั้นอีกเพราะสถานที่เดียวเป็นสถานที่อัปมงคลด้วยเป็นสถานที่มหามงคลด้วย ซ้อนกันอยู่ เคลือบกันอยู่ ดึงกันไม่ออก ยาก อย่างนี้พุทธเจ้าจึงโสสุโสเป็นโสตายถ้าจะพูดถึงเพื่อไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต้องทิ้งญาติทำลายสัญญา ทำลายสัญญาที่มีความรักและความชัง ทำลายสัญญาต่างๆที่เป็นการยึดมั่นถือมั่น ทุกสิ่งอย่างที่จำได้ทำลายทั้งหมด หลวงปู่ทำลายสัญญาด้วยการสลบสลาย อดข้าวจนสลบ อาพาธจนสลบ สัญญาจำได้หมายรู้ต่างๆถูกทำลายไปถูกทำลายไปจำหน้าพี่น้องไม่ได้ ลืมว่าพี่น้องมีกี่คน ลืม อยู่เป็นกายเดียวจิตเดียว บิณฑบาตปั๊บ รู้แค่นั้นเห็นหน้าแค่นั้นลืม ไม่ได้ไปคิด ระลึกถึงหน้าตาเลยว่าเขาเป็นใคร บางทีไม่รู้ ไม่ได้ดูหน้า จำได้แต่มือกับเท้า พระพุทธเจ้าบัญญัติถึง การที่สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ การที่เป็นพระเป็นสมณะในการบิณฑบาตด้วยความเคารพทอดสายตาต่ำทอดสายตาลงให้มันต่ำไป อย่าไปมอง อย่าไปพูดอย่าไปคุย คู่นี้จะสามารถออกจากสัญญาจำได้ไหมรู้ต่างๆเดิมๆแล้วสามารถทำลายสัญญาใจลงได้ สัญญาใจในการยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่ไร้สาระ ในสิ่งที่ทางโลกเขาทำมา สัญญาใจมันจะยึดมันจะถือ ผู้ที่มีเมียมันก็จะยึดถือด้วยสัญญาใจ ผู้ที่มีลูกก็จะยึดจะถือด้วยสัญญาใจ ผู้ที่มีทรัพย์สมบัติก็จะยึดจะถือด้วยสัญญาใจ ผู้ที่มีความโลภความโกรธความหลงก็จะยึดจะถือด้วยสัญญาใจ ถ้าใครทำลายสัญญาใจไม่ได้ก็เป็นทุกข์ร่ำไป บังคับใจตัวเองไม่ได้ ต้องอนุโลมมัน มันอยากทำบังคับไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับ ต้องทำตามนั้น นี้แหละที่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกทำลายสัญญาใจได้แล้ว จึงไม่มีใครที่จะบีบบังคับ ใจของพระตถาคตเจ้าและพระสงฆ์สาวกได้อีก นั้นการออกสงเคราะห์สงหาโลกของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกจึงเป็นไปแบบฉบับผู้ที่ไม่มีสัญญาใจ สัญญาใจตัวนี้จะไม่สามารถเข้าครอบงำพระตถาคตเจ้าและพระสงฆ์สาวกได้เลย ตัวเรามันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม มันยังชอบ ยังชอบทำโน่นทำนี่บวชมาแล้วก็ชอบปลูกนั่นปลูกนี่ทำโน่นทำนี่ไม่ทำมันนอนไม่ได้ กินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่าบังคับตัวเองไม่ได้บังคับใจไม่ได้เมื่อบังคับใจไม่ได้มันก็เป็นทุกข์ ทุกข์ไหนล่ะทุกข์กายด้วยที่ทำตามใจทุกข์ใจด้วยที่มีทิฏฐิ อยากจะทำอยากจะได้มันก็ไม่ได้ ขยันหมั่นเพียร ทำโน่นทำนี่ ขันก็ลำบาก เมื่อขันลำบาก ลองนึกถึงตองดูว่าจะเป็นไปยังไงเป็นพระก็ตามเป็นบาสุปฏิกาแม่ชีพระขาว บังคับใจตัวเองไม่ได้ทำลายสัญญาใจไม่ได้ ต้องตกระกำลำบากไม่มีที่สิ้นสุด คือไม่สมเหตุสมผล ปัญญาไม่เกิด มีแต่สัญญาที่จะใช้ เพราะสัญญาใจไม่ได้ถูกทำลายเมื่อสัญญาใจไม่ถูกทำลายสัญญาใจก็โน้มเอากายเข้าไปบังคับขู่เข็ญให้กายตัวนี้มาบำเรอใจ อันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าบัญญัติถึงพญาจิตรราชที่แปลออกมาแล้วว่าพญาจิตรราช นั่นแหละ พญาจิตตราชตัวนี้อันตรายมากที่สุดก็คือใจตัวนี้ สัญญาใจตัวนี้มันโอ้ลำบากมากที่สุดถ้าไม่สามารถทำลายมันได้ นั่น เรียกว่าธาตุทั้งสี่ พวกนี้ ประชุมกันตั้งเป็นก้อนขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่าง ใครเป็นตัวบีบบังคับก็คือใจโดยแต่เดียว เราไม่ได้บีบบังคับกาย เพราะใจเป็นตัวบีบบังคับมาแต่ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ลองนึกตึกตองขยับไป ใจเป็นตัวบังคับกาย นั่นเรียกว่า ธาตุนี้อาศัยความอบอุ่นอาศัยน้ำ อาศัยลม อาศัยดิน ธาตุทั้งสี่เป็นแม่เลี้ยง เป็นแม่เลี้ยงให้กับใจโดยถ่ายเดียวให้กับจิตโดยถ่ายเดียว เบรกมานี่ครูบาอาจารย์แปลงมาพญาจิตตราชพญาจิตตราชตัวนี้คือใครก็คือใจ พอใจมันบีบบังคับให้กับ ผู้ที่ ให้ความสุขกับเขา เรียกว่าธาตุทั้งสี่คือธาตุทั้งสี่นี้เป็นแม่เลี้ยงธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมคือเป็นแม่เลี้ยงโดยมีพญาจิตตราชเป็นผู้สั่งงาน เป็นพญาใหญ่ เป็นจอมกษัตริย์ตัวภพตัวชาติ เราก็ต้องทุกข์ลำบากกับมันดิ มันสั่งอะไรก็ทำ แก่ชราภาพมันก็สั่งให้ทำมันก็ทำ บึกบืนไป เพราะบังคับใจไม่ได้ ทำลายสัญญาใจไม่ได้ใจมันก็เลยทำลายธาตุตัวเอง เมื่อมันไม่ได้ดังใจมันก็ทำลายร่างกายมัน ทำลายธาตุทั้งสี่คือทำลายแม่เลี้ยง เมื่อไม่ได้ดังใจของพญาจิตตราชมันก็ทำลายธาตุทั้งสี่คือแม่เลี้ยง ดังที่เห็น ต้องฆ่าตัวตาย ยิงตัวตายบ้างผูกคอตายบ้างสารพัดที่จะทำ ก็เพราะว่าไม่ได้ดังใจของพญาจิตตราช นี้แหละไม่ว่าเป็นพระเป็นอุบาสกติกาจึงตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากเพราะทำลายสัญญาใจไม่ได้ ทำลายพญาจิตตราชไม่ได้ ทุกข์ทรมานในการเวียนว่ายตายเกิดต่อไป แม้นไปไหนก็ตามอยู่ไหนก็ตาม บวชมาเป็นล้านพรรษาก็ตามปฏิบัติธรรมขนาดไหนก็ตามถ้าทำลายสัญญาใจไม่ได้ไม่มีทาง พญาจิตตราชเป็นใหญ่ แม่เลี้ยงต้องถูกทำลาย แม่เลี้ยง ชื่อน้ำหนึ่งชื่อดินหนึ่งชื่อไฟชื่อลมหนึ่งถูกพญาจิตตราชฆ่าทำลาย ล้างโคตรล้างเผ่าพันธุ์ แล้วก็ไปหาธาตุใหม่ หมุนเวียนเปลี่ยนไปในการเกิดหาธาตุใหม่ ธาตุนี้ไม่สามารถหล่อหลอมหล่อเลี้ยงเราได้ ไม่ได้ดังใจที่เราปรารถนา ก็ทำลาย ทำลายแม่เลี้ยงคือทำลายธาตุทั้งสี่ตัวเองก็คือกระเสือกกระสนดิ้นรนไปหาอาหารใหม่ในภพชาติต่อไป หนีการเวียนว่ายตายเกิดของจิตตัวนี้ พระพุทธเจ้าจึงให้ทำลาย ทำลายสัญญาตัวนี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทำลายให้สิ้น รูปหนึ่งเวทนาหนึ่งสัญญาหนึ่งสังขารหนึ่งวิญญาณหนึ่งทำลายให้สิ้น รูปนี้ รูปร่าง แล้วก็สักแต่ว่ารูป ทำลายด้วยปัญญาว่าร่างนี้ไม่ใช่เรานะที่ว่ารูป รูปร่างนี้ที่เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาจะเป็นมนุษย์ก็ตามเป็นเทวดาก็ตามเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ตามนี่คือเป็นรูปเป็นร่างแต่ว่า สัญญาใจตัวนี้มันมายึดมาถือ เรียกว่ารูปร่างนี้เป็นของเรา เมื่อเราทำลายสัญญาใจไม่ได้ มันก็จะยึดรูปร่างต่อภพต่อชาติไม่มีที่สิ้นสุดถ้าเราทำลายได้ปุ๊บ สัญญาใจมันก็ถูกทำลาย อ๋อ ร่างนี้ไม่ใช่เราแล้ว เป็นอนัตตาคือไม่ใช่เรา อนัตตานี่แปลมาก็คือไม่ใช่เราร่างนี้ไม่ใช่เรา เราไปยึดไปถือทำไมแต่มันต้องยึดต้องถือนะ เอาแล้วไม่เป็นตะอยู่แล้ว คือถือกระสนดิ้นรนแล้วจะเอาอย่างนี้ให้ได้ จะทำให้ได้ ไม่ได้ก็ ทุกข์ทรมาน ผู้นี้ยากลำบากมาก อยู่ด้วยความทุกข์ ไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยความสุขอยู่ด้วยความทุกข์เพราะบังคับพญาจิตตราชไม่ได้พญาจิตตราชเป็นผู้บังคับพวกท่านทั้งหลาย อันนี้เมื่อใครสามารถบังคับพญาจิตตราชได้ก็เป็นปกติ พอเป็นปกติได้ ก็จะ รู้ว่าเพียงทำลายสัญญาโดยถ่ายเดียว ทุกอย่างก็จบ ร่างนี้อยู่อย่างนี้ถ้าไม่มีสัญญามายึดมาถือว่าเป็นของเรามันก็สิ้นเรื่อง สัญญาจำได้ไหมรู้มาเป็นของเราเป็นตัวเราถ้าเราไม่ยึดไม่ถือมันก็สิ้นเรื่อง เวทนาคือความสุขความทุกข์ ที่มันเกิดขึ้นแก่ใจของเรา เราไม่สามารถทำลายสัญญาได้มันก็ทุกข์ต่อไป มันก็ตัวบอก ตัวส่งตัวผล ตัวบงการเท่าเก่ามัน ทำลายสัญญาใจไม่ได้มันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เรียกว่ารูปทำลายก็ก็ไม่ได้ เวทนาก็ทำลายไม่ได้สัญญาคือการจำได้หมายรู้ จำไปจำไปจำไปรักใครบ้างโกรธใครบ้าง ขโมยของใครบ้าง ทำดีอยู่ที่ไหนบ้างนี่คือสัญญาจำได้หมายรู้ระลึกไประลึกไปถ้าทำลายสัญญาใจตัวนี้ไม่ได้อีกก็เป็นทุกข์อีกนั่นที่เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารนี่ความคิดตัวนี้เกิดดับ คิดรักคนนั้นบ้างคิดชังคนนี้บ้างคิดไม่พอใจคนนี้บ้างคิดต้องการโน่นต้องการนี่บ้างเราทำลายสัญญาใจตัวนี้สัญญาตัวนี้ไม่ได้มันก็เป็นทุกข์อีก รูปเวทนาสัญญาตัวสังขาร ตัวปรุงตัวแต่งตัวนี้นะสัญญาเราทำลายมันไม่ได้บางทีมันก็คิดดีอ่ะบางทีมันก็คิดเลวเราทำลายไม่ได้ก็เป็นทุกข์ยึดในตัวที่มันดีสักพักมันก็คิดไม่ดีก็ทุกข์อยากจะคิดดีมันก็ไม่ยอม มันเลยเป็นทุกข์กับสัญกับสังขารวิญญาณคือธาตุรู้ ที่มันเคลือบกันที่เรียกว่าใจใจเป็นตัวยึดตัวถือ นี่แยกออกมาให้รู้ได้ชัดขึ้นตัวนี้เมื่อเราไม่มีปัญญาไม่สามารถทำลายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้เราก็มีแต่ความทุกข์หาความสุขไม่ได้ แต่ถ้าการทำลายสัญญาใจได้ปุ๊บลงปั๊บเลย อยู่ปกติลืมพี่ลืมน้องลืมวงศาคณาญาติ แม้ตัวเองก็ลืมสัญญา เหลือไว้ความรู้ในปัจจุบันที่เรียกว่าสัญญา ที่เหนือสัญญา สัญญาที่ไม่มีการยึดการถือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่ตัวนี้เป็น สัญญาหรือว่าจำได้หมายรู้เหนือตัวนั้นเอง เพราะมันจะอยู่ของมันด้วยที่เรียกว่าภาวนามยปัญญาปัญญามันจะแอบอิงนิ่งอยู่ แล้วจะส่งผลทำลายสัญญาขั้นสุดท้ายบั้นไป นี้ นักปฏิบัติธรรมจะต้องละเอียดอย่างนี้ ไม่งั้น จะหลงโลกหลงทางต่อไป คิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์คิดว่าตัวเองทำถูกเดินทางถูก ดังที่หลวงปู่เคยยกหลายเรื่อง ที่ว่าแกบวชนาน หนีจากพ่อจากแม่วงศาคณาญาติบวชตั้งเก้าปีสิบปี ได้ วิชาความรู้ทั้งเรียนทั้งอยู่กับครูบาอาจารย์อบรมบ่มนิสัยจึงคิดที่จะกลับไปสงเคราะห์พ่อแม่วงศาคณาญาติแต่กลับไปแล้วคนละโลกเขาสงเคราะห์ก็เลยสึกขาลาเพศไปเอาหลานตัวเองพ่อเคยพูดให้ฟังหลายครั้งเมื่อมันไม่สามารถทำลายสัญญาใจได้มันย่อมเป็นอย่างนี้เชื้อตัวนี้ย่อมเกิด แม้นสว่างไปสักนิด มันก็เหมือนกับมืด คืนเข้ามาเหมือนกับเมฆหมอกมาปิดบังความสว่างไสว ตัวนี้ที่เรียกว่าจิตที่เป็นกุศลด้วยและเป็นอกุศลด้วย จิตเศร้าหมองและผ่องแผ้วด้วย ตัวนี้เราทำลายมันไม่ได้มันก็จะอยู่อย่างนี้ต่อไปเราก็เลยยึดเราก็เลยถือต่อไปทุกทรมานเพราะว่าใจมันบีบบังคับ เมื่อใจบีบบังคับแม่เลี้ยงทั้งสี่นี้แหละความทุกข์มากๆต้องไป อยากทำโน่นอยากทำนี่ก่อนทุลักทุเลไปบึกบืนไปจะเป็นจะตายไป เทิดทูนใจ พระพุทธเจ้าไม่ให้เทิดทูนใจให้ทำลายใจแต่เหลือใจ เพราะใจตัวนี้มันตายไม่เป็น แต่บอกว่าทำลายใจไม่เหลือใจใช่ไม่เหลือสัญญาใจ แต่ว่าใจแท้ไม่ได้ถูกทำลาย เพราะใจแท้ถ้าถูกทำลาย ก็จะไม่มีเมืองพระนิพพานที่เรียกว่านิพพานังปรมังสุขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นี้พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เราต้องเข้าภาคปฏิบัติ พอพูดถึงสถานที่ เข้ากันแบบนี้ ทำลายสัญญาใจได้ก็ทำลายสถานที่ได้ เพราะสัญญาในการยึดมั่นถือมั่นในสถานที่ไม่เกิด การเวียนว่ายตายเกิดยุติ นี้เรียกว่าทำลายสัญญา ที่ใจมันยึดมันถืออย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ หากไม่มีในการที่สอนในการเรียน แต่มีในการสอนในการเรียนในภาคปฏิบัติ ถ้าใครสามารถทำลายสัญญาใจได้ผู้นั้นก็ประมังทุกขัง ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีวงศาคณาญาติไม่มีทรัพย์สมบัติใดๆมีทรัพย์สมบัติเดียวก็คือใจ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 ตัวนั้น ใจแบบไหนใจที่บริสุทธิ์เรียกว่ากายเดียวจิตเดียวใจเดียว เรียกได้เต็มภูมิเป็นสมมุตินะแต่ว่าใจแต่เมื่อถูกทำลายแล้วไม่มีสัญญาเข้าไป ไม่มีสมมุติที่จะเรียกว่าใจตัวนี้คืออะไร งั้นการสร้างบุญสร้างกุศลอาศัยใจเป็นตัวก่อสร้างใช่แต่ผลสุดท้ายก็ต้องทำลายใจ ไม่ทำลายไม่ได้ เพราะก็ไม่ได้เอาบุญและเอาบาปไปเมืองพระนิพพานเป็นผู้ที่ละบุญและบาปอย่างสิ้นเชิงเรียกว่าจิตอรหันต์ ไม่งั้นไม่สามารถเข้าสู่แดนหลุดพ้นที่เรียกว่าเมืองพระนิพพานได้อยู่อย่างนี้ บวชมาก็อ้าวก่อสร้างอ้าวไม่มีที่ที่สุดแล้ว นอนกินไม่ได้นอนไม่หลับอยากจะทำ เหมือนหลวงพ่อชาสุภัทโท บวชมาก็อยากจะปลูกผักกินอยากจะปลูกต้นไม้มะละกอบ้างปลูกมะนาวบ้างแล้วแต่ปลูกไป ถ้าเป็น ถ้าจะเข้าไปภาวนามันไม่ไป จิตมันยึดนั่นสัญญาใจมันทำลายไม่ได้ ต้องลงออกจากที่ภาวนาอ้าวได้ถังแล้ว ได้น้ำแล้วได้จอบได้เสียมแล้ว แต่ผลสุดท้ายเมื่อหลวงพ่อชาสุภัทโททำลาย สัญญาใจได้แล้วเป็นปกติ เพียบเลย ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเพียบเลยพันก้อนในบุพสิกขาเพียบเลย นี้ผู้ที่ทำลายสัญญาใจได้แล้ว สมัยก่อน องค์ท่านก็เทศไว้ตลอด อยากอะไรก็ปลูกกิน คิดว่าเออไม่ไม่ทำละมันผิดพระวินัยแต่ว่าใจมันไม่ยอมเมื่อใจมันไม่ยอมก็ต้องทุลักทุเลไป นี้แหละที่เรียกว่าสัญญาใจตัวนี้สร้างมนุษย์ให้เป็นสัตว์เดรัจฉาน สร้างสัตว์เดรัจฉานให้เป็นมนุษย์ สร้างมนุษย์ให้เป็นเทวดาสร้างเทวดาให้เป็นมนุษย์ สร้าง พรหมให้เป็นเทวดาสร้างเทวดาให้เป็นพรหมสร้างพรหมให้เป็นมนุษย์สร้างเทวดาให้เป็นมนุษย์สร้างเทวดาให้เป็นสัตว์เดรัจฉานสร้างเทวดาพวกพรหมไปตกนรกหมกไหมสร้างมนุษย์ไปนรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วแต่เพราะสัญญาใจตัวเดียว ไม่สามารถที่จะมีความสุขถาวรได้ นี่แหละพุทธเจ้าทำลายใจได้และจึง เห็นไว้แต่ความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ตัวนี้เหนือใจแต่อาศัยใจ ก็เหมือนจิตและใจ เป็นคำพูดอีกสองแต่ก็คือใจตัวเดียว ใจตัวเดียวเที่ยวสงสารเนิ่นนานช้าก็ใช่ใจตัวเดียวอีก ทำลายใจได้ไหม ถ้าใครทำลายใจได้ผู้นั้นก็เบิกบานโดยธรรม เบิกบานโดยธรรมเบิกบานด้วยธรรม เบิกบานด้วยการทำลายสัญญา ทำได้ไหมอย่าให้มันมี สัญญารักอย่าให้มันมีสัญญาชัง สัญญาใจเกิดขึ้นปั๊บมันก็รักสัญญาใจเกิดขึ้นปั๊บมันก็ชัง ถ้าทำลายสัญญาใจได้ปั๊บไม่มีคำว่ารักและชังใคร ถ้าลูกทำได้ลูกก็จะประมังทุกขังเหมือนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกขออนุโมทนาด้วยสาธุ พ่อประดิษฐ์สิงห์สุธรรมพร้อมคณะญาติถวาย